สวัสดีครับผมแน็กนะครับผมวันนี้เราก็พบกับเจ้าตัว E&C 702S นะครับผมก็เป็น E&C Gen 2 JR Custom นะครับเป็นตัว QD นะครับ ซึ่งตัว QD เนี่ยก็คือ gearbox สามารถถอดท้ายแบริ่งนะครับ เปลี่ยนสปริงง่ายๆนะครับผม โอเค ในกล่องนะครับ ในกล่องที่มาก็จะมีปืน magazine แบตที่ชาร์จนะครับ แล้วก็ลูกกระสุนทดสอบนิดหน่อยนะครับผมนี่นะครับตัว 702S ของ JR Custom จะเป็นตัว M4 นะยาวตัว M16 นะครับ พร้อมกับเครื่องยิงตัวตรงรุ่นนะครับ ซึ่งตัวตรงรุ่นเนี่ยนี่นะครับ มันจะมาครอบด้านบนนี้มา แล้วก็ จะมาเป็นอันนี้เขาเรียกว่าศูนย์ยิงลูกระเบิดนะครับ ถ้าตามเป็นจริงก็คือตัวเนี้ยจะวัดระยะการเล็งนะครับ นี่อย่างนี้นะครับผม ในกล่องนะครับจะไม่ได้แถมลูกมาให้นะครับ ลูกต้องซื้อเพิ่มนะครับ ลูกสำหรับใส่ M203 ตัวนี้ลูกนี้ต้องซื้อเพิ่มนะครับผม โอเค ที่น่าสนใจก็นี่นะครับ สำหรับตัว Gen 2 ทั้งหมดนี่นะครับ จะมาเป็นเซาะร่องหมดเลยนะครับ เหมือนปืนจริง เหมือนปืนจริงมากๆนะครับ ผมนี่นะฮะ นี่นะครับ โอเค ยิงได้ 2 ระบบนะครับ ยิงเป็น semi กับ full auto นะครับอะไหล่หาง่ายนะครับอะไหล่ใช้ร่วมกับ M4 ทั่วไป magazine ใช้กับ M4 ทั่วไปก็คือเป็นอันนี้ก็คือเป็นปืน M4 นะครับ ใครที่ดูในหนัง Black Hawk Down ก็อาจจะเคยเห็นปืนรุ่นนี้มาแล้วนะครับผมนี่นะฮะ โอเค ท่อในยาวสุดเลยนะครับผมก็ตัวนี้รับประกันเรื่องความแม่นเลยครับ ใส่แบตด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ตัว Gen 2 มาคือจะจัดมาครบชุดอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ก็ลูกสูบก็เป็นลูกสูบฟันเหล็กมาแล้ว ทุกอย่างจบมาจากโรงงานแล้วนะครับผม ความแรงก็อยู่ที่ 400 กว่าๆแน่นอนนะครับผม body เหล็กทั้งตัวนะครับผม โอเค วันนี้ก็มารีวิวสั้นๆนะครับ ตัวสำหรับใครที่ต้องการใส่ dot นะครับผม ตัวหูหิ้วตัวนี้หมุนออกได้นะครับ นี่นะครับหมุนออกได้ จะเจอรางนะครับ สามารถหา dot สักตัวติดได้เลยนะครับผม โอเค หรือว่าใครที่ชอบเป็นแบบว่าใส่แบบว่า dot อยู่บนหูหิ้วตัวนี้ก็บอกได้นะครับผมทางผม มีรางที่ใช้กับตัวหูหิ้วจำหน่ายอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค นี่นะครับผม ดูภายนอกกันชัดๆนะครับ โอเค ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้แล้วกันนะครับผมของมีจำหน่ายแล้วครับ ขอบคุณครับ